เรื่องของสังคมอินทรีย์กันนะคะ เราจะขับเคลื่อน สังคมอินทรีย์อย่างไรนะคะ ให้คนไทยเราได้ตื่นตัวกัน เพราะว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของสุขภาพเราด้วยนะคะ เรื่องของการบริโภคพืชผักผลไม้อินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกก็เป็นสิ่งที่ทางสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทย แล้วก็มูลนิธิ สังคมสุขใจเนี่ยขับเคลื่อนมาเป็นเวลานานแล้ว แต่ว่าปีนี้มีอะไรใหม่ๆมากมายหลายเรื่องเลยที่เราจะได้รับทราบกันแล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์กับทางท่านนายกสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยและเลขานุการมูลนิธิสังคมสุขใจคุณอรุษนวราชตอนนี้เข้ามาพูดคุยกับเราในรายการแล้วเดี๋ยวไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณอรุษคุณโอคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะก็ ชวนคุยนะคะถึงเรื่องการขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ค่ะซึ่งทราบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็พัฒนาไปเยอะเลยแล้วก็มีพันธมิตรใหม่ๆเข้ามาร่วมขับเคลื่อนมีการพัฒนาเครื่องมือใหม่ๆหลายเครื่องมือเลยใช่ไหมคะตอนนี้มีเครือข่ายครอบคลุมทั่วประเทศแล้วด้วยใช่ไหมคะอยากให้ คุณโอคุณอรุษช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับก็การขับเคลื่อนของเอ่อสมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยหรือ TOCA นะครับ เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางทททกับสสปนนะฮะเพราะนั้นเราก็ไปทำงานในจังหวัดท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ไปพยายามเชื่อมโยงเกษตรกรอินทรีย์นะครับ กับผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารแล้วก็ผู้บริโภคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อจริงเครือข่ายก็เป็นเกษตรกรอินทรีย์ที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะครับ อีสานภาคกลางภาคใต้นะครับ แล้วเราก็แน่นอนผู้ประกอบการก็จะมีมีอยู่ทุกภาคส่วนอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็เนี่ยเราก็มี เอ่อ TOCA แพลตฟอร์มนะฮะที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มที่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้การเชื่อมโยงเกิดขึ้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อ pain point ของผู้ประกอบการผู้บริโภคเนี่ยคือ อยากเชื่อมกับเกษตรกรอินทรีย์แต่หาไม่เจอ นะฮะอันเนี้ย
อ๋อ
TOCA ก็มีหน้าที่ ชี้เป้าให้แต่มากกว่านั้นเนี่ยเราไปไปช่วย เอ่อ เอ่อให้เกิดการเชื่อมโยงนะฮะไม่ว่าจะช่วยเกษตรกรวางแผนการผลิตให้มันสอดคล้องกับความต้องการของผู้ประกอบการอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับครับ
อืมอืมค่ะซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าสอดคล้องกับกระแสโลกเลยนะคะที่ให้ความสำคัญเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของเอ่อเรียกว่าพืชผักผลไม้อินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยนะคะก็ทราบว่าการออกอะไรต่างๆก็ค่อนข้างดีนะก็การขับเคลื่อนนี้มันก็ตอบโจทย์เรื่องนี้เหมือนกันที่จะทำให้
ฮะ ครับ
เอ่อ คนไทยเราที่ประกอบการเรื่องของ พืชผักผลไม้อินทรีย์อาจจะได้มีโอกาสที่จะเอ่อขยายนะคะ เครือข่ายต่างๆแล้วอาจจะออกไปต่างประเทศได้ด้วยใช่ไหมคะคุณโอคะ
อือฮึ ครับก็จริงๆสินค้าเอ่อเกษตรอินทรีย์เป็นที่ต้องการเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมว่าเกษตรกรก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นไม่ได้ขายแค่ของสดแต่ขายของแปรรูปนะฮะจริงๆแล้วแล้วเอ่อต่างชาติก็นิยม นะหาในบริโภคอินทรีย์อย่างจีนอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะอย่างเนี้ยเครือข่ายข้าวอินทรีย์ที่เราทำงานด้วยเขาบอกว่า
อืม อืม
เนี่ยมีความต้องการจากทางตะวันออกกลางจากจีนเยอะมากเลยนะอยากซื้อข้าวอินทรีย์เขายังมีความเป็นห่วงเลยว่าเดี๋ยว เนี่ยคนไทยเรากันเองจะไม่ได้ทานของดีๆนะฮะจะไปต่างประเทศหมดเพราะเขาให้ราคาดีมาก นะฮะเนี่ยก็เป็นเป็นสิ่งที่เราบอกว่าจริงๆแล้ว
อ่าฮะ
พื้นที่ การทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยยังน้อยมากในประเทศไทยนะมีประมาณหนึ่งล้านไร่ นะฮะถ้าเทียบกับพื้นที่เกษตร
โอ้
ทั่วไปเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบล้านไร่นะฮะมีพื้นที่อินทรีย์มีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราผมว่าพวกเราทุกคนถ้าให้เลือกได้คงอยากทานอินทรีย์ใช่ไหมครับแต่เนี่ยถ้าเราเอ่อเนี่ยหันมาบริโภคอินทรีย์มาแล้วก็มามาเชื่อมโยงกับเกษตรกรที่อยู่ใกล้ใกล้เราเนี่ย
อืม ค่ะ
นะเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำอินทรีย์ผมว่าเขาก็จะมีกำลังใจนะฮะเขาได้เขาก็จะเห็นว่าเออมีมีตลาดที่แน่นอนเนี่ยเขาก็จะกล้าหยุดใช้สารเคมีแล้วมาทำเกษตรอินทรีย์นะเพราะฉะนั้นงานงานของเราเนี่ยเราก็อยากให้มันเกิดการเชื่อมโยงเกิดสังคมใหม่คือสังคมอินทรีย์เนี่ยเป็นสังคมที่ยั่งยืน
อืม
ดีต่อสุขภาพกับทุกคนนะครับดีต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนเพราะไม่มีเนี่ยสารเคมีลงไปในดินในน้ำนะฮะ
อืม
carbon footprint ก็ต่ำด้วยนะฮะนี่เป็นเรื่องใหม่ที่บอกว่าเราจะมาลดโลกโลกไม่ใช่โลกร้อนนะโลกโลกเดือด
ลดเดือดแล้วค่ะ
ไอ้สองไอ้ไอ้สององศาเนี่ยครับใช่ฮะสององศาเนี่ยมันอยู่ขึ้นอยู่ที่การบริโภคเลยนะครับเพราะว่า
พวกบอยลิ่งแล้ว ค่ะ
ป่าก็ปลูกเต็มแล้วฮะพลังงานก็คงลดไปได้แล้วก็คงลดไปไม่ได้มากโอเคอาจจะมีรถ อี วี มากขึ้นแต่สิ่งที่เรากินกันนะฮะพื้นที่อย่างเงี้ยพื้นที่เกษตรของบ้านเราที่ยังใช้เคมีอยู่เนี่ย นะประมาณครึ่งหนึ่งของประเทศเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้มันขึ้นอยู่กับพวกพวกเราคือผู้บริโภคครับ
อืม
ว่าเราจะเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยผมว่าถ้าเราหันมา
อืม ก็คือต้องช่วยต้องต้องช่วยกันบริโภค
ได้ครับ
มากขึ้น
บริโภคอย่างเข้าใจด้วยนะฮะไม่ใช่คือคืออันเนี้ยงานเราเนี่ยเราอยากให้คนมาเข้าใจว่าทำไมควรบริโภคอินทรีย์แล้วเกษตรกรอินทรีย์อยู่ที่ไหนอันนี้เป็นหน้าที่ของ TOCA ที่ชี้เป้าให้คืองานนี้อาจจะเป็นงานแค่คุณไปเจอกันแค่สามวันนะครับแต่ว่าอีกที่เหลือของปีเนี่ยคุณก็ไปเชื่อมโยงกันได้นะครับแล้วอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นการขับเคลื่อนระยะยาวเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้ทำตรงนี้คือมันเป็นอีเวนต์แต่ว่ามันเป็นอีเวนต์
อืม อืม
รวมของรวมตัวของคนขับเคลื่อนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมาเรามาเจอกันปีละครั้ง นะครับแล้วก็ให้คนที่อยากมาร่วมขับเคลื่อนเนี่ยมาเจอกันแล้วก็เนี่ยเกิดแรงบันดาลใจนะให้ให้มาให้มาร่วมกันสร้างการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ครับ
อืมอืมก็คือว่ากำลังจะรวมพลังขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์จะมีการจัดงานตรงนี้นะเพื่อที่จะให้เป็นรูปธรรมนะเกิดขึ้นนะก็คือ
อืม ครับ
ชื่องานสังคมสุขใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับงานสังคมสุขใจครั้งที่เก้านะฮะเราเราจัดมา เอ่อเก้าปีแล้วนะครับแต่เราหยุดไปตอนช่วงโควิดหยุดไปสองปีนะฮะเราจัด
อือหือ
ที่ที่สวนสัมพรานจังหวัดนครปฐมเหมือนเดิมนะครับก็วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมกราคมนี้นะครับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ
นะครับก็
อ๋อ
ก็ภายในงานเนี่ยก็แน่นอนนะครับเอ่อไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการเนี่ยคุณสามารถมาเจอเกษตรกรอินทรีย์ตัวจริงนะฮะเขาก็จะมาจาก ทุกภาคส่วนเลยนะครับมาจากหลายจังหวัดเลยนะเหนือ อีสานกลางใต้นะครับเขาจะมาแล้วเขาก็นำสินค้าไม่ว่าจะเป็นของสดของแปรรูปนะฮะมาขายเองเลย นะเพราะฉะนั้นเขาก็
อืม
เอ่อมาตรงนี้แล้วก็เอ่อพอดีเราได้รับการสนับสนุนจากทางทททสสปน นะครับเอ่อเพื่อแล้วเพราะนั้นเกษตรกรเขาไม่ต้องมีเสียค่าบูธนะเพราะนั้นเนี่ยผมผมเชื่อว่า
ค่ะ ฟรีเลยนะคะ มาออกบูธฟรี
ครับครับเข้ามาฟรี ฮะฮะเพราะนั้นแล้วแล้วคนเข้าก็ฟรีด้วยฮะงานนี้ก็เราได้ไหมฮะทีนี้ก็ผมคิดว่าเอ่อเนี่ยก็ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันในราคาที่ที่เป็นธรรมนะครับแล้วผมมองว่า
อืม
เอ่อถ้าคุณเป็นธุรกิจนะฮะเราก็มีช่วง business matching ด้วยวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอ่อช่วงที่ matching มาเรามาเจอเกษตรกรที่เขาพร้อมจะเป็น supplier ให้กับธุรกิจได้เกษตรกรอินทรีย์ตัวจริงเนี่ยก็ วันที่ยี่สิบหกตอนบ่ายสองโมงฮะตอนนั้นก็ session นั้นก็สั่งสสปนเขาสนับสนุนนะครับแล้วก็
ก็เรียกว่าเป็นการพบปะเป็นการมามาแมทชิ่งมาพบกันระหว่าง
เออ อืม เจอกัน ใช่ครับ
ผู้บริโภคกับผู้ที่ผลิตนะสินค้าอินทรีย์แล้วก็ธุรกิจด้วยนะธุรกิจก็อย่างเช่นโรงแรม
ได้ครับ โรงแรมร้านอาหาร
ร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ
ผู้ผู้อยากแปรรูปสตาร์ทอัพตอนนี้นะฮะเยอะแยะมากมายคนผมว่าคนที่มีไอเดียแปรรูปดีๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าหาวัตถุดิบ อินทรีย์ไม่เจอเนี่ยมางานนี้เลย นะครับ
อ๋อ
ครับเพราะผมว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เขาก็ผมว่าวิธีแปรรูปอะไรเงี้ย Google ดูมันก็นะ YouTube มันก็มีเยอะแยะแต่ว่าแล้ววัตถุดิบเราอยู่ไหนใครคือตัวจริงที่สามารถ จะเป็นเอ่อ แบบคู่ค้านะฮะคู่เป็นพันธมิตรกับเรานะที่จะเป็นซัพพลายเออร์ให้เราได้เนี่ยก็มางานนี้นะครับครับ
อืม สำคัญคือตัวจริงนี่แหละที่จะต้องหาให้เจอเพราะว่า
ครับก็มี อืม
คุณโอคะตอนนี้คือยังมีเขาเรียกว่า mindset ของคนไทยเราอะค่ะ
อืม
ที่ไม่ก็คือไม่เชื่อว่าที่ติดป้ายอยู่หน้าแพคเกจจิ้งว่าเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์อินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยคนก็ยังไม่มี
อ่า ครับ อืม
เชื่อมั่นนี่แหละอันนี้จะทำยังไงดีคะ
อืม ครับ ครับผมคิดว่าโอเคเอ่อมันฮะมันก็เราก็เห็นได้ยินข่าวเยอะแยะนะครับที่ว่าเขาติดตราอินซีแต่ไม่ใช่เป็นตัวจริงเนี่ยผมว่างานเราเนี่ยเราอยากให้คุณมาเจอตัวจริงเลยนะครับแล้วจริงๆความเชื่อมั่นจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณคุณเจอคนนะครับผมว่าอันนี้เราเราเคยทำ survey มาไอ้ตรารับรองอะไรมันมันก็สร้างความเชื่อมั่นระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่กับ เออเราอยู่เนี่ยเราเรามาเจอคนนะฮะแล้วเราเรามาเจอตัวเขาแล้วเราก็สามารถเนี่ยเอ่อ มาเป็นลูกค้าประจำกับเขานะฮะอันนี้มันจะเกิดความเชื่อมั่นแล้วเราข้อสำคัญเนี่ยอย่างอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยทททเนี่ยก็เน้นเรื่องการท่องเที่ยววิถีอินทรีย์ organic tourism เพราะว่า เอ่อเราก็สามารถไปเที่ยวฟาร์มเขาได้ไปดูไปดูไปดูของจริงเลยว่าเขาทำอินทรีย์อย่างแท้จริง อันนี้ผมคิดว่าอันนี้คือคือการที่คนมาเจอกันเนี่ยมันจะเกิดความเชื่อมั่นขั้นสูงสุดนะฮะมากกว่าแค่แค่เห็นตรารับรอง นะครับแน่นอนเราเราเราก็ทางสมาคมเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องตรารับรองที่มีเอ่อหลายตรารับรองนะคนก็คนก็จะงงนะครับแต่ว่าโอเคก็มันก็มันก็มีหลายตรารับรองแต่ว่าเอ่อทุกตรารับรองก็จะเป็นเป็นของจริงนะครับเพราะไม่ว่าจะเป็น พี จี เอส จะเป็น Organic Thailand iForm อี ยู เอ่อ นะครับ ยู เอส ดี เอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าอันเนี้ยเอ่อเราเราเราเน้นว่าเอ่อ ให้คนมาเจอกันดีกว่านะฮะเอ่อแล้วก็ นะครับเราเราก็มีเกษตรกรมามาเยอะแยะมากมายที่ จากหลายภาคส่วนนะกลุ่มเซ็นทรัลนะฮะที่เป็นสปอนเซอร์เราก็จะมีเกษตรกรในเครือข่ายเซ็นทรัลทำนะซึ่งก็มีจะมาจากหลายหลายจังหวัดมา มางานนี้นะครับ เกษตรกรในเครือข่ายสปก.ก็มานะครับเราก็มีเรามีกิจกรรมดีๆนะฮะที่ไม่ใช่แค่มาช็อปสินค้าแต่ว่าคุณมาได้องค์ความ
มีอะไรบ้าง ที่มากกว่าการปิ้ง
นะครับ ครับก็เรามีบูธเนี่ยสองร้อยบูธนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบูธสินค้าเกษตรอินทรีย์นะฮะล้วนๆเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งนั้นเพราะเราคัดกรองมาคือถ้าไม่ใช่อินทรีย์เอ่อก็มามางานนี้ไม่ได้นะครับ
มาแบบนี้ไม่ได้นะคะคัดมาแล้ว
ครับครับเออเราก็
เชื่อถือได้แน่นอนนะคะอืม
คัดมาแล้ว ฮะครับใช่ครับก็เป็นล้วนแต่เป็นเครือข่ายที่เรารู้จักนะครับแล้วก็มาเนี่ยเออคุณก็มาช้อปปิ้งสินค้าไม่ว่าจะเป็นของสดของแปรรูปนะฮะมาช็อปความรู้ผมว่าตอนนี้ อาจจะเป็นเกษตรกรที่อยากเปลี่ยนแนวมาทำอินทรีย์นะฮะ หรือจะเป็นผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยนะฮะที่บอกว่ามีที่ต่างจังหวัดนะฮะอยาก อยากเออ
อืม
มีไปทำเนี่ยไปเปิดทำสวนทำไร่นะฮะเพราะว่าเบื่อชีวิตในเมืองนะฮะหรือมีที่ตอนนี้จะเจอภาษีที่ดินอ้าวทำงี้ไปอยากไปปลูกอินทรีย์เนี่ยผมว่าก็ได้ความรู้จากเกษตรกรที่เขามีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับ
อืม
เอ่อมอเกษตรบางเขนก็มาเปิดคลินิกเกษตรอินทรีย์นะฮะอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านปลูกชีวพันธุ์นะจุลินทรีย์นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเนี่ยถ้าใครอยากมันได้ความรู้เชิงลึกเนี่ยมาเลยก็ทีมอาจารย์ก็จะมาที่นี่นะครับแล้วก็
ค่ะ
เนี่ยโอเคมีเวิร์กช็อปเอ่อเอ่ออย่างพวกเวิร์กช็อปที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นเราเราก็มี เอ่อเอ่อบอกว่างานเราเนี่ยเป็น zero food waste นะฮะไม่มีขยะอาหารออกไปเพราะว่าวัตถุดิบที่ดีนะที่มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยจริงๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราทิ้งกันคือขยะอาหาร
อืม
นะซึ่งขยะอาหารเนี่ยไม่ควรทิ้งนะฮะพอทิ้งไปเนี่ยก็ก่อให้เกิดเอ่อเอ่อแก๊สมีเทมีเทนนะฮะซึ่งก็เป็นมันก็เป็นคาร์บอนก็เป็น carbon footprint นั่นแหละนะฮะนะฮะตัวโลกร้อนเลยเป็นตัวไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่
มันทำให้ ภาวะโลกร้อนนะคะ
ปัญหาใหญ่มากนะฮะที่ยังไม่ค่อยมีใครแก้ทีเนี้ยเพราะมันไม่มีมูลค่าแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเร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 าเนี่ยตอนนี้เราก็จะมีเทคโนโลยีที่คิดค้นขึ้นจากเกษตรกรที่บางกระเจ้าเนี่ยนะแล้วก็เอามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเป็น
อืม
solution ให้กับโรงแรมร้านอาหารที่มีขยะอาหารแล้วก็สามารถ turn กลับเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ก็โรงแรมหลายโรงแรมก็เริ่มใช้ละกลับไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ย เอ่อเคมีเข้าอีกเลยนะฮะหรือบางทีครับแล้วก็อันนี้ลดโลกร้อนด้วยนะครับเราก็มี
ค่ะ ค่ะ
มีมีเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับแล้วก็
เพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะตอบโจทย์เรื่อง
เนี่ย ครับ
sustainability เรื่องของ
อืม
บี ซี จี ด้วยนะคะ Bio Circular Green เนาะใช่ไหมคะ
ครับ ครับแน่นอนครับก็เพราะว่า ความหลากหลายทางชีวภาพนะตัว B Circular เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับเพราะเราหมุนเวียนทรัพยากรใน อินทรีย์เนี่ยเขาเราเราพึ่งพาทรัพยากรที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับแล้วก็เอ่อเนี่ย G เรื่อง Green เรื่องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมและตอบโจทย์ตัวนี้ก็เรื่องใหม่ก็แค่เรื่องที่พูดถึงเรื่องเอ่อ soft power นะ
อ่ะเออเป็นยังไงอ่ะจะจะจะเกี่ยวโยงยังไงนะคะ
นะ soft power อ้าวก็ soft power ผมว่าก็คือก็คือเรื่องวิถีวัฒนธรรมไทยใช่ไหมซอฟต์พาวเวอร์จะพูดถึงอาหารไทยแต่ก็ควรจะเป็นอาหารไทยนะฮะที่
อ่า
ที่ที่เป็นไปตามฤดูกาลนะฮะไม่ไม่ได้
อืม
นะฮะเพราะทานการทานอินทรีย์คือการทานตามฤดูกาลไม่ฝืนให้ออกนอกฤดู นะครับทานผักพื้นบ้านนะฮะทานนะฮะแล้วก็ผักพื้นบ้านที่ออกตามฤดูกาลสมุนไพรไทยนะครับและจริงๆแล้วความที่สังคมมาเกื้อกูลกันเนี่ยผมว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทย นะฮะที่เราเนี่ยนะคนปลูกคนกินมาเจอกันนะครับและเนี่ยอันนี้คือวัฒนธรรมผมว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเนี่ยมัน
อืม
ถ้าอยู่ในสังคมอินทรีย์เนี่ยมันมันมันชูโรงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ชัดเจนนะครับนะฮะ ครับก็กิจกรรมมันมีเวิร์กช็อปเอ่อมี
ค่ะ
kids zone นะฮะมีมีให้เด็กๆเนี่ยพาเด็กๆมาได้เลยนะครับเด็กๆลองไปลองดำนาไป
ค่ะ
เอ่อเนี่ยไปเลี้ยงไส้เดือนมีอะไร
มีมีจำลอง จำลองดำนาด้วยเหรอคะอ๋อ
นาเรามีอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่เป็นนาฮะเป็นเป็นนาเป็นนาจริงเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับไม่เป็นเป็นเป็นกิจกรรมเด็กๆนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมจากพวกสปอนเซอร์เราอย่าง
อ๋อ ค่ะ
อาร์ เอ็กซ์ วี นะที่ทำ wellness นะฮะแล้วก็ จี ที จี จี ซี นะครับ มีลุงรี Uncle รีเนี่ยมาจะมาเอ่อมาร่วมงานเราวันที่ ยี่สิบหก นะก็จะมีเวิร์กช็อปพวก upcycling พลาสติกแล้วก็เอ่อ เอ่อ เรื่องไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีเนี่ยจะมีจะมี Chef's Table โอมากาเฮดที่คุณลุงรีก็มีความโด่งดังตรงนี้นะครับก็เนี่ยวันวันที่ ยี่สิบหก นะฮะก็ก็จะมีคุณลุงรีมาปรากฏตัวผมว่าก็เป็นเป็นงานที่ผมว่าตอบโจทย์ทุกคนนะฮะมามากันได้ครอบครัวใหญ่เลยครับก็จะมีอะไรให้ให้กับทุกคนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะใครที่ฟังรายการอยู่แล้วก็ถ้าคิดว่างานสังคมสุขใจครั้งที่เก้าเป็นงานไปช้อปปิ้งสินค้าอินทรีย์ผักผลไม้อินทรีย์ไม่ใช่นะคะอ่าโอเคอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่ามันมากกว่านั้นนะคือส่วนหนึ่งก็คงจะเรื่องของการไป
อืม ครับ
มีส่วนในการที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่ไปร่วมไปนะคะ
อืม ใช่ผมผมคิดว่าคนมาช็อปแรงบันดาลใจเยอะมากเพราะว่าอาจจะเป็นเกษตรกรที่ต้องการแรงบันดาลใจที่จะหยุดใช้สารเคมีละเดี๋ยวมาเจอตัวจริง
อืม
คนที่เคยใช้สารเคมีเหมือนเขาอะแล้วพวกนี้เลิกได้ไงเนี่ยอันนี้ผมว่าเดินช็อปได้เลยนะฮะทุกทุกบูธเลยเนี่ยจะมีเกษตรกรส่วนใหญ่ก็เคยใช้เคมีมาก่อน หรือผู้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยอยากจะมาได้แรงบันดาลใจจะมากลับไปปลูกนะเพราะบางทีแบบเราจะไปเริ่มเปิดพื้นที่ทีหนึ่งเนี่ยบางทีมันมันต้องมันต้องใช้แรงบันดาลใจอันนี้ก็มาเจอคนที่เคยเคยเป็นแบบเหมือนเรา
ค่ะ
เอ่อเหมือนเราตอนนี้นะฮะว่าเออเขาตอนสมัยก่อนเขาไม่มีเขาไม่มีกำลังใจแล้วเขาทำยังไงเนี่ยเราเราจะได้แรงบันดาลใจจากจากคนเหล่านี้เนี่ยผมผมเห็นด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ได้แนวทางในการผมว่า
อืม ค่ะ
เอ่อเปลี่ยนชีวิตนะผมว่าเปลี่ยนการกินเปลี่ยนการทำงานแล้วก็มีเนี่ยผมว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมีชีวิตที่สมดุลขึ้นนะฮะ
อือหืออืมค่ะก็ไปชอบแรงบันดาลใจกันด้วยนะคะแล้วก็มี
อืม
how to ต่างๆที่เราอาจจะ
อืม
ได้ความรู้นะคะในการที่จะมาอาจจะทำเองทานในครอบครัวหรือว่าใครที่กำลังทำออร์แกนิกอยู่แต่บางคนก็อาจจะประสบปัญหานะคะคุณโอในระหว่างทางเนี่ยเพราะว่าการที่จะนำไปสู่การเอ่อทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยบางคนก็ท้อแท้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไอ้ข้างๆเราเนี่ยก็เป็นเคมีหมดแล้วเราจะทำยังไงที่จะให้เราเป็นอินทรีย์
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็
ครับครับอันนี้ใช่ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นคำถามคลาสสิกนะฮะอันนี้ก็แน่นอนมามาที่งานเราเนี่ยครับเดี๋ยวก็จะมีคนที่เขาเคยเจอมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบอกได้นะฮะจริงๆพื้นที่การทำเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับทำได้ทุกพื้นที่แทบจะทุกพื้นที่เลยนะฮะก็มันคือแค่บริหารเอ่อความเสี่ยงบริหารการปนเปื้อนนะฮะนะฮะเราบอกว่าเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่ว่าคุณต้องไปทำบนยอดเขา
ถอย ค่ะ อ๋อ
นะฮะคือจริงๆทำได้ นะฮะว่าคนหลายคนคิดว่าเอ้ยอินทรีย์ทำไม่ได้ถ้าเกิดแปลงข้างๆเขาใช้เคมีอยู่ทำได้ครับ นะฮะอันนี้อันนี้บอกขอบอกเลยว่าอันนี้ผมก็ทำงานกับเกษตรกรอินทรีย์มามาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ครับ
เออทำได้นะคะตกลงทำได้หลายคนบอกว่าอุ๊ยแต่แล้วจะทำยังไงก็ข้าง
ครับ ทำได้ครับเราก็มีแนวกันชนนะฮะเราก็มีการจัดการระบบน้ำไม่ให้มันมีการปนเปื้อนนะครับนะฮะเพราะเกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องต้องมีความเข้าใจคนผู้บริโภคชอบเข้าใจว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยการปนเปื้อนต้องเป็นศูนย์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ
เคมี อ๋อ
เกษตรอินทรีย์เนี่ยนะครับเรามีระบบที่ดีเราป้องกันการปนเปื้อนนะครับมันก็เกือบจะศูนย์นะฮะแต่ว่ามันอาจจะมีบ้างเพราะว่า เราเดินออกไปนะฮะเราสูดมันก็มีควันพิษเข้าจมูกเราแล้วนะครับมันไม่มีอะไรเป็นศูนย์หรอกครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เกษตรอินทรีย์เนี่ยต้องมีระบบที่ชัดเจนต้องมีการบันทึกนะฮะว่าทำอะไรนะครับเอ่อมีการบันทึกว่าปลูกเท่าไหร่ขายเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันจะต้องป้องกันการยัดไส้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปนเปื้อนถ้าเกิดเราบอกว่าในในเรื่องเกษตรอินทรีย์ถ้าเกิดมันจะมีแปลงข้างๆเนี่ยมันก็จะน้อยมากจนมันไม่ได้มีผลกระทบต่อ ต่อเอ่อต่อสุขภาพของเรา
ภาพเรา นะ
ใช่ครับครับครับมันไม่ใช่เกษตรอินทรีย์มันไม่ต้องไปทำบนยอดดอยครับมันมันเป็นไปได้ไม่งั้นพื้นที่อินทรีย์จะไม่ไม่สามารถโตได้
เออ
ครับครับ
ฟังแล้วก็เรียกว่าใจชื้นขึ้นมานะคะว่าถ้าเรามีที่ดินอยู่นะแบบประมาณกี่ตารางวาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็สามารถที่
อืม ได้ฮะ
จะทำเป็นเกษตรอินทรีย์ได้แต่ว่าเราต้องมีมีระบบต่างๆนะคะที่จะให้
ใช่ครับ อืม
มีเคมีน้อยที่สุดนะอ่าก็
ครับ แล้วก็ใช่ครับ
ค่ะ
คนที่จริงๆแล้วเราถ้าเรามีที่จังจังหวัดไหนเนี่ยเราชี้เป้าได้ว่าคุณก็ไปหาความรู้จากเกษตรกรหรือไปเข้ากลุ่มเขาวิธีที่ดีที่สุดจริงๆเราไปไปเข้ากลุ่มเกษตรอินทรีย์นะเขาเขายินดีอยู่แล้ว คือคนผมว่าคนในวงการเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาอยากให้มีพื้นที่เกษตรอินทรีย์มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มองเราเป็นคู่แข่ง ถ้าเราอยากจะไปร่วมทำอินทรีย์ด้วยเนี่ยนะฮะเขามองเราเป็นพันธมิตรเพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยคนหลายคนเวลาผมมาหาผมว่าอยากทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมก็จะชี้เขาเลยว่าให้คุณอยู่ที่ไหนคุณก็ไปคุณก็ไปจอยกลุ่มที่ทำอินทรีย์อยู่แล้ว นะฮะก็เนี่ยเป็นวิธีที่ที่ดี ครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งคิดว่าเครือข่ายทำเกษตรอินทรีย์ก็น่าจะเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะเพราะว่ามีพื้นฐานในการที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ตัวเขาเองก็ก็รักสุขภาพด้วยก็คงอยากที่จะขยายเครือข่ายให้มากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าการขยายเครือข่ายมากขึ้นก็อาจจะทำให้คนเนี่ยได้แบบรับทราบ
อืม ครับ
ความเป็นไปมากขึ้นและอาจจะหันมาบริโภคมากขึ้นก็เป็นไปได้มันต้องทำไปทั้งฝั่ง
ครับ
demand ฝั่ง supply ใช่ไหมคุณโอ
ใช่ครับถึงบอกว่าเราต้องไปกันทั้งสังคมฮะเราเราเพราะเอ่อที่ผ่านมาผมว่าอาจจะมีการดันให้ผลิต แต่ไม่ได้มีการมากระตุ้นทางฝั่งผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการนะเนี่ยอันนั้นเป็นเหตุผลที่ทำไมเราเราถึงก่อตั้งสมาคมกัน นะเพราะผมว่าสำคัญว่าเราต้องมากระตุ้นมากระตุ้นอย่างอย่างให้ให้ไม่ใช่กระตุ้นแบบมาให้มาซื้อซื้อนะฮะแต่ว่ามาทำให้ให้ฝั่งผู้บริโภคเข้าใจว่าทำไมควรบริโภคอินทรีย์แล้วและตัวจริงอยู่ไหนนะฮะเขาก็เกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็เนี่ยผู้ประกอบการก็แน่นอนผมว่าตอนนี้จุดขายทางธุรกิจมันมันก็สูงขึ้นถ้าเกิดคุณมีวัตถุดิบอินทรีย์
อืม อืม ค่ะ
ที่เป็นของจริงนะฮะแล้วก็ อีกหน่อยผมว่าเรื่องภาษีคาร์บอนก็จะมาเพราะฉะนั้นสินค้าอินทรีย์เป็นสินค้าที่คาร์บอนต่ำ ต่ำกว่าสินค้าสมมติคุณเคยซื้อผักทั่วไป
ค่ะ ประเด็นนี้ประเด็นนี้ต้องเข้าใจด้วยนะเรื่องคาร์บอนต่ำเนี่ยเพราะว่า
ซื้อผักอินทรีย์ ใช่ ใช่ครับอันนี้เรามีงานวิจัย
สังคมโลกไป เรื่องนี้อยู่
ฮะ ครับครับงานนี้เรามีงานวิจัยที่เรา ร่วมทำกับสวทชกับมชนะฮะที่โชว์ว่าพืชทั่วไปพืชอินทรีย์เนี่ยคาร์บอนต่างกันแค่ไหนและอันนี้เป็นจะเข้าไปอยู่ใน TOCA แพลตฟอร์มด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหน่อยผู้ประกอบการที่ที่ซื้อเอ่อจากเกษตรกรที่ที่เอ่ออยู่ใน TOCA แพลตฟอร์มเนี่ยก็จะมาเคลมได้ว่ามีการลดคาร์บอนไปแค่ไหนอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในในปีนี้นะครับ
อันนี้ธุรกิจก็น่าจะได้ประโยชน์นะคะเพราะว่าเหมือนแต่ละองค์กรนะต้องต้องต้องลดคาร์บอนนะนะต้องทำเรื่องคาร์บอน neutral อะไรต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีงามนะแต่ว่ามันก็ต้องขับเคลื่อนกันจริงจังเหลือสองนาทีสุดท้ายท้ายสุดค่ะชวน
อืม ครับ อืมใช่ครับ ใช่ อืม
ไปงานสังคมสุขใจ ครั้งที่เก้าหน่อยสิบ
อืม
สิบหกถึงยี่สิบแปดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับยี่สิบฮะก็เดี๋ยวขอเชิญ
ยี่สิบ ยี่สิบหกใช่ไหม
<laughs> ครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดครับก็ครับเดี๋ยวขอเชิญชวนนะครับเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือคุณจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารนะที่อยากเชื่อมโยงกับเกษตรกรอินทรีย์หรือผู้บริโภคนะฮะมามากันได้ทั้งครอบครัวเลยก็งานสังคมสุขใจครั้งที่เก้านะครับจัดขึ้นที่เนี่ยสวนสัมพรานเหมือนเดิมนะฮะวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมกราคมนี้นะครับ
สวนสัมพันธ์ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
นะฮะที่สวนสัมพรานจังหวัดนครปฐมครับเอ่อแล้วก็ครับมาได้เนี่ยตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวันเลยนะครับเอ่อก็จะมี สินค้ามากมายที่อยู่ในสองร้อยกว่าบูธนะฮะมาช้อปปิ้งแล้วก็ช็อปความรู้นะครับแล้วก็มีเวิร์กช็อปนะฮะเอ่อ ทั้งทั้งความรู้ทั้งสนุกสนานนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเอ่อมามางานนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับเอ่อไม่ว่าใครที่จะมีความต้องการนะฮะในในด้านเอ่อ เกษตรอินทรีย์นะครับหรือก็เนี่ยผมว่าชวนมาร่วมกันขับเคลื่อนนะเพื่อเพื่อสุขภาพของเรานะฮะเพื่อ ลดโลกร้อนนะครับนะครับแล้วก็เพื่อเพื่อสังคมนะฮะให้ให้ให้ดีขึ้นครับ ครับ
ก็เรียกว่าเราต้องรวมพลังขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ด้วยกันนะคะทั้งฝั่งผู้บริโภคอย่างเราแล้วก็ฝั่งผู้ประกอบการนะผู้ผลิตทั้งหลายด้วยนะคะเอาละค่ะถ้ามีเวลาก็จะไปร่วมด้วยนะคะสำหรับงานสังคมสุขใจครั้งที่เก้าที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่
อืม ครับ ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดือนนี้ล่ะนะคะ
ครับ
เอาละค่ะคุณโอวันนี้
ครับ
ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะคะขอให้เดินทางด้วยปลอดภัยนะคะน่าจะอยู่ในรถ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับเข้ามาสวัสดีนะครับมือไม่มือมือนึงนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ